สวัสดีครับเพื่อนๆไลน์ One Piece Treasure Cruise ทุกๆคนครับ ผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ ในวันนี้ครับ การบุกมาของ area พิเศษใหม่ล่าสุดเป็น Shanks กับ Buggy นั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นตอนหนุ่มๆอยู่เลยนะครับสำหรับ ชื่อเสียงที่โด่งดังในยุคสมัยของโจรสลัดของสองคนนี้เป็นที่เลื่องลืออยู่แล้วนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นครับก่อนหน้านั้นมันมีจุดเริ่มต้นมันมีที่มาครับสองคนนี้เขาเป็นลูกเรือของราชาโจรสลัดโกโรเจอร์นั่นเองโอ้โหยังไงนะระดับลูกเรือราชาโจรสลัดนะครับผมเอาล่ะสำหรับ area พิเศษนี้นั้นก็ต้องบอกว่ามีเงื่อนไขอยู่นะครับห้ามใช้ตัวละครที่เหมือนกันแม้แต่จะเป็นเพื่อนหรือผู้ช่วยกัปตันก็ห้ามเหมือนกับตัวละครในทีมของเราเองปกติเราจะใช้กัปตันกับเพื่อนเป็นตัวละครเดียวกันไปเลยใช่ไหมเพราะว่าความสามารถมันจะได้สุดไปทางหนึ่งแต่สำหรับ area พิเศษนี้จะใช้ไม่ได้นะครับผม มาดูกันนะครับว่าใช้ไม่ได้มันเป็นยังไงผมอยากใช้เพื่อน กราฟผมอยากใช้เป็นกราฟครับ แบบนี้ครับ นี่เลยถ้าเรามีสมาชิกในทีมเป็นกราฟครับมันก็จะขึ้นเตือนสีแดงแบบนี้ครับให้เรา จัดการจัดทีมโจรสลัดใหม่ครับไม่เอากราฟมาเหมือนกันแบบนี้ไม่ดีนะครับโอเคสำหรับถ้าเราไม่ใช้กราฟในทีมเหมือนเพื่อนไม่มีกราฟในทีมเหมือนเพื่อนก็จะสามารถเล่นได้นั่นเองทีมวันนี้ครับสายฟรีอีกแล้วครับผมจัดมาครับกัปตันแฟรงกี้แล้วก็มีริวมะแล้วก็ ใครนะจังโก้นั่นเองนะครับผมแล้วก็อุซบโกลเด้นฟอนกับมิสเตอร์ทูครับผมมาดูกันนะครับว่า จะสามารถเอาชนะ area นี้ได้ไหมซึ่ง ability ครับ ability ที่จำเป็นในการเล่น area นี้ควรจะมีปลดโซ่สัก1 turn ครับ <laughs> นะจำเป็นมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า area นี้ค่อนข้างง่ายถ้าเจอด่านง่าย <laughs> แต่ยากเลยถ้าเจอด่านยากนะครับมันมีบอสอยู่3รูปแบบ ไว้เล่นเดี๋ยวรู้ไว้เล่นเดี๋ยวรู้มาดูกันนะครับว่า ยากขนาดไหนแต่บอกเลยว่า ระหว่างทางนั้นง่ายมาก ลุย ชาร์จ turn กันนิดนึง เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้ท่าไม้ตาย ก็เรียนจิกเตาไป มาครับโอ้ turn หนึ่งเยอะ มาเหลือหมูไว้ตัวหนึ่ง อยากชาร์จท่าไม่ตายโอ้โห ดูตัวเพื่อนซะก่อน กราฟชาร์จ24 turn แม่เจ้า ชาร์จกันอวบเลยเอาละครับผมสำหรับ buggy ครับตอนนี้เป็นแบบตัวคั่นรายการนะครับผมจะสุ่มออกมาตั้งแต่ด่านที่2ถึงด่านที่6ของ area นี้นะครับก็ สุ่มๆกันออกมาเจอเร็วเจอช้าแต่จะเจอครับ แล้วมันจะมี2แบบ มีแบบธรรมดากับแบบ Secret นี่เราเจอแบบธรรมดาครับ ถ้าเจอแบบ Secret จะมาพร้อม Shanks นั่นเอง เอาละครับ โดน Chop Chop Knife แล้วก็ จัดการ คล้องโซ่ตัวละครเรามา 1 คน 1 turn แบบสุ่มนะครับผมโดนกัปตันเข้าไปก็จะเงิบได้เหมือนกันนะครับ ระวังสักนิดหนึ่ง โอเค ทีมสายพลังใจของเรา ง่ายๆอยู่แล้วสู้ได้สบายๆนะครับ ต้องขอสารภาพว่าไม่เคยกดกราฟชินเลย นะ จะกี่ครั้งไม่ชิน ตัวอื่นแบบจังหวะมันหน่วงหน่วงบ้าง กราฟนี่กดยังไง นะ โอเคครับ ขออภัยในความไม่ชินนี่ฝึกกดตรงนี้เลยอ่ะ เอาละ มา ชาร์จ turn กันให้คุ้มอ่ะเลือดเต็มไปแล้วนี่ ไม่ ร่วงไป wave ที่6ศัตรูมากหน้าหลายตา ถือขวานโอ้ยถึก ไม่ถึก ไม่เจ้าถึก ไม่แน่ร่วงไปหมดนี่ถึกเหรอถึกเหรอร่วงไป เอาละครับถ้าไม้ตายที่เราต้องใช้เต็มกันหมดหรือยังพร้อมกันไหมเราจะเจอบอสกันแล้ว มาครับสำหรับด่านบอสนั้นมันจะมี3แบบครับ เราเจอกับแบบที่ยากที่สุดซะด้วยวู้ฮู้โชคดีเลยนะครับผม Chop Chop Slash 1โดน ตัด HP ครึ่งหลอดแล้วก็ล็อกตัวละครทั้ง 6 คน 1 turn ครับโอ้โหน่ากลัวมากๆถ้าเพื่อนๆไม่มี ability แล้วก็โดนรุมสกรรมเลยครับผมน่ากลัวสุดๆไปเลยนะครับต้องมีนะครับผมปลดโซ่1 turn ไม่มีเนี่ยโดนกรณีนี้ก็โคตรจะแย่แล้วนะครับโอเคแบบนี้เราสู้ได้ไหมพอสู้ได้นะครับจัดไปเลย เนื่องจากว่าเราโดนลด HP ไปครึ่งหนึ่งครับก็ความสามารถของแฟรงกี้เนี่ยมันจะไม่ทำงานปะอ๋อตอนนี้เราโดนไปครึ่งพอดีเลยเพราะฉะนั้นความสามารถแฟรงกี้ยังทำงานนะครับผมจะ กินเนื้อสักเล็กน้อยไหมกินเนื้อหน่อยดีกว่าเดี๋ยวมันจะอันตรายนะครับตอนนี้ผมจะใช้ความสามารถของจังโก้ครับเปลี่ยนสล็อตสายพลังบุญ มา เป็นสายพลังใจครับแล้วก็จัดการ อุซบโกลเด้นฟอนไปเลย นะ ผมอยากเก็บเจ้า buggy ก่อนมากเลยนะมันทำท่าทะเลนทะเลนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะกินเนื้อกันด้วยนะครับมาลุยกันเลย โอ้โหกด miss 2ทีอ่ะกระตุกมากนะครับผมตอนนี้ผมมีปัญหาอยู่ที่ว่าiPad ผมอัดคลิปกระตุกมากจริงๆนะ เสียไป2 turn แล้วเนี่ยเอาแล้วครับยังไง มี boost พลังมาครับแล้วก็เหมือนจะเลื่อน turn ตัวเองให้เหลือ1ด้วยนะครับ อันตรายจริงๆนะครับเขาคนนี้สู้ยังไงครับผมไม่มีความสามารถ ของกราฟมาช่วยนะเนี่ย ต้องคาบ บากี้ก่อนแล้ว มาครับเรียงคนไปเลยแบบนี้ต้องเรียงคนนะครับ เหลือ2คนเหลือ2คนจัดไอ้ปืนใหญ่กันปืนใหญ่ตีแรงมากบอกเลย นี่ ร่วงไป ดาบจิ้มไปหมัด ต่อยโอ้โหรอดไปวู้ฮู้ นะครับผมด่านที่สุ่มออกมานั้นถ้าเจอด่านง่ายก็คือง่ายเลยแต่ถ้าเจอด่านนี้นะครับเจอกับบิลเลียนพวกบาร็อกเวิร์กนั่นเองนะครับผมล้อมรอบบากี้อยู่เนี่ยก็จะโดน step นี้เลยครับตัด HP มาครึ่งหนึ่งล็อกตัวละครทั้ง6คน1 turn แล้วก็จัดการรุมสกรรมเรานั่นเองถ้าเพื่อนๆ step ไม่ดีแล้วก็แพ้ได้ง่ายๆเลยนะครับผมระวังกันสักนิดนึงนะครับผมโอเคผ่านแล้วนะครับวู้ฮู้สายฟรีอย่างเราผ่านได้นะครับผม ก็เล่นวนอยู่นะให้เจอกับด่านนี้สักทีนะครับผมจะได้เจอกับของยากไปเลยถ้าเจอของง่ายแล้วเล่นผ่านมันก็ชิลใช่ไหมมันต้องเจอของยากนะครับเอาละครับหวังว่าจะเป็นแนวทางให้ทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ Secret Stage ของด่านนี้ครับใครยิงบาร์ได้โปสเตอร์แดง shanks ร่าง6ดาวนะครับชุดดำผมแดงนะครับผมรีบมาอัพ ability กันที่ area พิเศษนี้เลยนะครับก็ ถ้าเจอแล้วก็อัดคลิปไว้ได้ก็จะเอาลงกันให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม